ช่อนี้ยังสวยอีกแล้ว งัดค่ะ หูแบบว่าขาเขาก็ใหญ่ด้วยค่ะ ดูความอลังการของเขานะทุกคน ป๊อด สวัสดีปีใหม่ปี 2024 ค่ะทุกคนป้าอ้นขออวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี 2024 หรือว่าปี 2567 และก็ปีต่อๆไปด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมาด้วยค่ะ และคลิปนี้ก็เหมือนเคยค่ะป้าอ้นพาทุกคนไปตามล่าหาเห็ดนะคะ วันนี้ตั้งใจจะตามล่าหาเห็ดนางรม เห็ดหูหนู หรือไม่ก็เห็ดเข็มทองค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเห็ดอะไรให้เก็บหรือเปล่าว่าแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาประเดิมขอนที่ป้าอ้นเคยเก็บทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ออกน้อยจังค่ะทุกคน ปีที่แล้วป้าอ้นใช้ตะกร้าสอย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ใช้ไม้สอยลงตะกร้านะคะ ปีนี้ดูค่ะ คือซัมนีเนาะ อึ๊บ <laughs> ได้ช่อเดียวค่ะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ อ่อนๆค่ะ หวังว่าเขาจะออกให้อีกนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคนเห็ดเข็มทอง อันนี้ยังสวยๆเลยนะคะ แต่อันข้างล่างนี้เหมือนกับว่าเขาจะ เหี่ยวแล้ว มาไม่ทันค่ะทุกคน ป้าอ้นไม่ค่อยมีเวลาว่าง โอ้ยังพอได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องใช้มีดตัดนะคะ ว่าแต่ออกจากบ้านได้หยิบมีดมาหรือเปล่าเนาะ โชคดีหยิบมีดมาค่ะทุกคน อันนี้ดึงได้เลยไม่เอ่ย โหดึงยากค่ะ ขอตัดละกัน เดี๋ยวป้าอ้นให้เพื่อนๆมือใหม่ดูลักษณะนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วป้าอ้น <laughs> เจอคอมเมนต์มาค่ะ บอกว่า ให้ดูลักษณะของเขาแน่ เห็ดเข็มทอง เนี่ยค่ะ ตรงโคนขาเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ และจะออกเนื้อกำมะหยี่ค่ะ แต่อันนี้มันเหมือนมันแห้งๆอะค่ะทุกคน ปกติหมวกเขาจะลื่นๆนะคะ อันนี้เหมือน อากาศมันแห้งอะ สีเหลืองสวยค่ะ ปกติถ้าเขาชุ่มน้ำนะคะ ส่วนมากถ้าฝรั่งเขากินนะคะ เขาจะกินเฉพาะส่วนหมวกมันนะคะ เพราะว่าเขาว่า ตรงอะไรนะคะ ตรงขาเขาจะเหนียวค่ะ อันนี้งัดเอานะคะ เก็บเปลือกไม้ไว้ <laughs> มันออกให้ป้าอ้นปีหน้า เพราะว่าเขาจะออกโคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ เปลือกไม้หลุดอยู่ดี แล้วก็ อันสีน้ำตาลแบบนี้เขาจะแก่แล้วค่ะ เขาเหนียวค่ะ แล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ แต่สำหรับป้าอ้นขอกินเฉพาะส่วนหมวกบนนะคะ โอ้ย มือสั่นอีกแล้ว ส่วนช่อนี้บางดอกเขาก็แก่เหี่ยวแล้วนะคะ งัดออกมาทั้งช่อเลยค่ะ ว้าว ดูค่ะ เดี๋ยวเลือกเอาเฉพาะดอกสวยๆนะคะ ช่อนี้ยังสวยอีกแล้ว งัดค่ะงัด บางคนเขาไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเห็ดเขามีความเมือกความลื่น จะลื่นกว่าเห็ดอะไรนะคะ เห็ดหูหนูค่ะทุกคน แต่ป้าอ้นว่าแกงเปรอะข้าวน้ำเข้ารสชาติดีค่ะ อันนี้ขอเอาเฉพาะดอกใหญ่ๆ เจอเห็ดหูหนูค่ะทุกคน แต่เขาก็ออกแนวแห้งๆเหมือนกันนะคะ เป็นเพราะสภาพอากาศนะคะ เพราะอ้นก็บอกไม่ถูก <laughs> คือ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวติดลบ เดี๋ยวลมแรง แต่ก็ยังกินได้ค่ะ เดี๋ยวเก็บเอาไปตากแห้งต่อนะคะ เก็บเห็ดแห้งๆไปตากแห้ง ไปค่ะทุกคน เดินหาต่อค่ะ วันนี้ตั้งใจว่าจะเดินหาจนมืดนั่นแหละค่ะ เอา มุดด้วยมุด เจอเบบี้เห็ดนางรมค่ะทุกคน ที่บอกตั้งใจจะเดินหาจนมืดนี่คือว่าช่วงนี้เขามืดไวนะคะ ป้าอ้นเอาแต่ หูย ดอกที่พอกินได้นะคะทุกขาสิ เห็ดนางรมฤดูหนาวเนี่ยค่ะ ขาเขาจะอวบป้าอ้นชอบค่ะ เดี๋ยวเก็บจอบอันเล็กๆไว้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเอาหรือเปล่าค่ะ กลุ่มนี้เอาไปแค่นี้พอค่ะ ป๊อดทุกคน เห็ดยักษ์ เจอน้ำแล้วเขาบวมนะคะ ป๊อด ดูค่ะ โอ้ยเนาะเขาแก่ยังเนาะ หุยงัดค่ะ คือว่าเขาอยู่ติดดินเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ มือสั่น งัดค่ะ หูแบบว่าขาเขาก็ใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยว ตัดได้ไหมเอ่ยมีทากมีหนอนอยู่หูย ดูค่ะ ป๊าด เก็บอันใกล้กันนี่นะโหแบบว่าขาเขาแบบ สุดยอด นี่ค่ะ เสียดายมันเปื้อนดินนะคะ ไปทำเห็ดแดดเดียวได้ค่ะทุกคน ต้นปีเฮงๆๆเลยนะคะขอให้ปีนี้เจอผักเจอเห็ดได้หมานๆค่ะ ตั้งกล้องใกล้ไปค่ะ ดูความอลังการ <laughs> ดูความอลังการของเขานะทุกคนป๊อด เป็นพัดเลยได้ไหมอะ ขอให้ปีนี้เป็นปีหมานๆของป้าอ้นนะคะขอให้เจอแต่เห็ดสวย ทั้งปีเลยนะคะ ปีต่อๆไปด้วยโอ้ยเนาะอวยพรให้ตัวเองก็เป็นนะคะ ว่าแล้วก็มืดพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันค่ะระหว่างทางก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอเห็ดทางหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อนะคะทุกคนตอนนี้ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนค่ะ เจอเห็ดสวยๆนี่หน้าบานทุกทีเลยนะคะป้าอ้น วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะเพราะว่า ป้าอ้นเดินตั้งใจจะเดินเข้าเมืองด้วยค่ะ มัวแต่แวะซื้อของในเมืองนะคะพอมาถึงบ้านก็มืดตื้อๆเลยค่ะข้างนอก เดี๋ยวยังไงทุกคนรอมาชิมเห็ดกับป้าอ้นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ป้าอ้นไม่มีเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแช่ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเก็บมาแล้วแช่ไว้ก็คิดว่ามันคงยังไม่เสียนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะคะว่าเห็ดดอกเนี้ยดอกใหญ่เนี้ยเขาแก่เกินกินหรือยังค่ะ